ลุยกันทั้งคืนครับวันนี้เนาะ วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันครับที่เราต้องลงกลางคืนแล้วก็คัดกันทั้งคืนครับ อันนี้ทีมงานแล้วก็คัดอยู่ด้านในครับ เป็นทีมงานกะกลางคืนครับ วันร้านเราไม่ได้ปิดครับ 24 ชั่วโมงครับผม ทีมงานก็ลงไข่กันครับ วันนี้อยู่กันรุ่ง กะ เรียกว่ากะคัดไข่แล้วครับ เริ่มงาน 2 ทุ่มครับ เลิกตี 4 กันเนาะ ทั้งวันทั้งคืนครับ ร้านเราไม่ได้หยุดไม่ได้ปิดครับ ทั้งคัดทั้งขายครับ ไข่ก็มาทุกวันครับ เร็วๆ นี้ก็ได้คิวมาเยอะแล้วครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องไข่ครับผมเนาะ เราได้ฟาร์มให้คิวเรามาเยอะนะฮะ แล้วก็เราจะไม่ให้ไข่ขาดนะครับเนาะ ต่อไปไม่อยากให้ขาด เพราะว่าลูกค้าหายเยอะเลย เนื่องจากไข่เราขาดครับ ไข่ไม่พอส่งลูกค้าครับ ปลายเดือนนี้ไม่น่าจะมีปัญหาครับเรื่องของไข่ครับผมเนาะ นะฮะ บรรยากาศของเราครับ กับการทำงานวันนี้ทั้งคืนครับ น้องๆ ก็มาลุยตั้งแต่เริ่มงาน 2 ทุ่มเนาะ บรรยากาศโรงคัดไข่สุรินทร์ครับ ช่วงค่ำคืนครับผม ทำกัน 24 ชั่วโมงไปเลยครับผม สามกะครับผมเนาะ นะฮะ คืนนี้คัดเสร็จก็ต้องขึ้นต่อ นะ ขึ้นไปสาขาครับ คันใหญ่ไปสาขาศีขอ แล้วก็คันนี้ที่จอดรอก็ไปสาขาสังขะกันครับ นะ ขอบคุณทุกๆ ออเดอร์นะครับ ที่ไว้ใจสำเร็จฟาร์มของเราครับเนาะ สั่งซื้อไข่สดจากสำเร็จฟาร์มครับ โรงคัดไข่สุรินทร์ครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ